หมูวรวุฒิเปิดตัวหนังสือชีวิตไม่หมูจาก SME ห้องแถวสู่ธุรกิจหมื่นล้านถ่ายทอดประสบการณ์จริงผ่านงานเขียนสร้างแรงผลักดันสู่ความสำเร็จ เป็นอีกหนึ่งนักธุรกิจค่ะที่ประสบความสำเร็จสำหรับคุณหมูวรวุฒิอุ่นใจค่ะ ผู้ก่อตั้ง Office Mate ค่ะ ล่าสุดได้เปิดตัวหนังสือชีวิตไม่หมูค่ะ จาก SME ห้องแถวสู่ธุรกิจหมื่นล้านค่ะ โดยได้บอกเล่าประสบการณ์ตรงค่ะ ผ่านงานเขียนที่เกิดขึ้นจากชีวิตจริงค่ะ โดยเป็นหนังสือที่รวบรวมแนวคิดในการทำธุรกิจจากธุรกิจที่เกือบจะล้มละลายค่ะ สู่ธุรกิจพันล้านในเวลาเพียงแค่ สิบห้า ปี เข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ค่ะ จนกลายเป็นธุรกิจมหาชน สู่การควบรวมธุรกิจค่ะ ร่วมรับผิดชอบดูแลธุรกิจในเครืออย่าง บี ทู เอส และ เมฟ ค่ะ เว็บขายหนังสือออนไลน์ค่ะสำหรับหนังสือชีวิตไม่หมูจาก SME ห้องแถวสู่ธุรกิจหมื่นล้านค่ะ จะเป็นอีกหนึ่งแรงบันดาลใจแรงผลักดันค่ะสำหรับคนที่ทำธุรกิจไม่ว่าจะเป็นขนาดเล็กหรือขนาดใหญ่ สะท้อนปัญหาอุปสรรคต่างๆในการดำเนินธุรกิจ โดยคุณหมูค่ะได้ถ่ายทอดไว้ในหนังสือเล่มนี้ค่ะ โดยสามารถหาซื้อกันได้ค่ะที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศค่ะ
ครับผมชื่อหมูนะครับหรือวรวุฒิอุ่นใจนะครับก็เป็นผู้ก่อตั้งบริษัทที่เคยเรียกกันว่า Office Mate นะครับแล้วภายหลังเนี่ยก็เปลี่ยนชื่อมาเป็นบริษัท ซี โอ แอล จำกัดมหาชนนะครับตอนนี้เนี่ยก็ไม่ได้ทำธุรกิจแล้ววางมือจากการทำธุรกิจแล้วก็ปัจจุบันเนี่ยเป็นตำแหน่งคือรองหัวหน้าพรรคกล้าครับหนังสือเล่มนี้เนี่ยเป็นหนังสือที่เคยมีความคิดอยากจะเขียนมาหลายปีแล้วนะครับแต่ว่าก็ไม่มีเวลาสักทีตอนนี้พอวางมือจากธุรกิจเนี่ยเราก็มีเวลาทบทวนสิ่งที่เราทำงานมาตลอด สามสิบ กว่าปีนะครับแล้วก็เชื่อว่าน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับผู้อ่านหลายๆท่านนะครับเนื่องจากผมเองเนี่ยเป็นคนที่ทำธุรกิจจากคนตัวเล็กๆนะครับเป็น SME ตึกแถวสองห้องนะครับแล้วก็ทำธุรกิจด้วยตัวเองจนกระทั่งกลายมาเป็นบริษัทมหาชนมียอดขายหมื่นกว่าล้านมีประสบการณ์ทั้งการขายในระบบแคตตาล็อกการขายในระบบอีคอมเมิร์ซซึ่งก็ทำเป็นรายแรกๆของประเทศไทยนะครับขณะเดียวกันเราก็ทำธุรกิจที่เป็นค้าปลีกนะฮะที่มีสาขา สองถึงสามร้อย สาขาทั่วประเทศเนี่ยก็ทำให้เรามีประสบการณ์ที่หลากหลายเชื่อว่าสิ่งที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้เนี่ยจะเป็นคำถามเป็นคำตอบของคำถามของคนอีกหลายๆท่านนะครับที่ทำธุรกิจเองไม่ว่าจะสเกลเล็กหรือสเกลใหญ่เล่มนี้เนี่ยมีคำตอบแต่คำตอบของเราเนี่ยเราไม่ได้บอกแค่ว่าทำอย่างไรแต่เราจะสอนให้คิดนะครับว่าวิธีคิดในการเจอปัญหาในการวิเคราะห์ปัญหาเราสอนให้คิดว่าเราคิดยังไงก่อนแล้วจะมีตัวอย่างครับว่าจากการที่เราคิดแบบนี้แล้วเราทำมันยังไงผลของมันเป็นยังไงเรื่องเหล่านี้ครับมันไม่ค่อยมีประสบการณ์ให้ได้อ่านกันนะฮะผมเองตอนเป็นผู้ประกอบการตอนธุรกิจยังไซส์เล็กๆเนี่ยก็มีคำถามอยู่ตลอดเวลาว่าเอ๊ะเราทำแบบนี้มันจะถูกต้องหรือเปล่ามันจะใช่หรือเปล่า แต่ว่าวันนี้เนี่ยมันมีคำตอบอยู่ในหนังสือเล่มนี้ครับ ก็เลยอยากจะเชิญชวนให้ได้ลองอ่านกัน เชื่อว่าจะเป็นประโยชน์มากๆครับ คือหลักของการทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จเนี่ย สิ่งที่สำคัญเลยคือต้องพัฒนาตัวเองไม่หยุดเลยครับ นะครับ ยิ่งธุรกิจของเราเนี่ยยิ่งไซส์ใหญ่ขึ้นไปเท่าไหร่ เรามีพนักงานมีลูกน้องเก่งๆ อยู่ในทีมมากมายเท่าไหร่ เรายิ่งต้องพัฒนาตัวเองให้เก่งขึ้นมากขึ้นเท่านั้นนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยเราทำให้ธุรกิจเราเติบโตไม่ได้ แล้วสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากทุกท่านก็คือว่าการอ่านเนี่ยเป็นวิธีเรียนรู้ที่สั้นและกระชับเวลาที่สุดแล้ว ไม่ต้องพึ่งคนอื่น แค่เราซื้อหนังสือดีๆมาอ่านเป็นแนวคิด หนังสือบางเล่มเนี่ยฮะใช้เวลา สามสิบ ปี อย่างเช่นหนังสือชีวิตไม่หมูเนี่ยแหละครับ ผมใช้เวลา สามสิบ กว่าปีในการทำธุรกิจ แต่หลายๆท่านอ่านใช้เวลาแค่วันสองวันเท่านั้นเอง มันก็ได้ประสบการณ์ สามสิบ ปีที่ผมผ่านมาไปไปด้วยในตัว อันนี้เป็นสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากทุกท่านครับ ไม่ใช่แค่เล่มนี้เล่มเดียวนะฮะ เล่มอื่นๆที่มีประโยชน์เนี่ยเอามาอ่านเยอะๆครับ ก็ท่านที่สนใจนะครับ ตอนนี้เนี่ยเชื่อว่าหนังสือชีวิตไม่หมูนะฮะจากธุรกิจตึกแถวสู่จาก SME ตึกแถวสู่ธุรกิจหมื่นล้านเนี่ยน่าจะวางแผงหนังสือใหญ่ๆทั่วประเทศเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ลองติดตามได้ตามร้านหนังสือ แล้วถ้าเกิดใครสนใจอยากจะพบปะพูดคุยกันเนี่ยนะครับ เดี๋ยวหลังจากที่หนังสือออกวางตลาดไปสักระยะหนึ่งเนี่ยนะฮะเราก็จะมีการจัดคลับเฮาส์ครับ มาถกมาคุยกัน มา มาใครที่ไม่เข้าใจตอนไหนช่วงไหน หรืออยากให้ขยายความเล่าให้ละเอียดลงไปอีก เดี๋ยวมาคุยกันในคลับเฮาส์หรือถ้าสนใจก็จะมาพบปะพูดคุยกันใน Facebook ของผมก็ได้ครับ Facebook ของผมก็ใช้ชื่อวรวุฒิอุ่นใจนะฮะสะกดด้วยภาษาอังกฤษ W O R A W O O T วรรค O U N J A I ครับ ลอง search ดูครับหาไม่ยากครับ